โอเคครับวันนี้ผมจะมาเล่นห้องไฮไลท์นะครับผมผมเข้าห้องไฮไลท์มานะ ห้องไฮไลท์แบบใหญ่นะโอ้โหเฮ้ย <laughs> ลืมโหลดชุด มาว่าเราจะได้กี่คิวนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ผมเพิ่งมาเล่นไฮไลท์นะ ลืมเอา skill ลิงออกเขาห้ามเอาห้ามแปลงร่างเป็นลิงเราก็ไม่กดลิงก็แล้วกันนะครับผม ตรงไหนดีโอเคตรงนี้แหละครับผม ถ้าเสียงมันเบาๆก็ขออภัยด้วยนะครับผม เผื่อนิ้วผมไปปิด อ่าเสียงไมค์นะ เดี๋ยวหาจุดลงก่อนจุด landing landing บอกว่าห้องไฮไลท์มันจะมีคนเกรียนนะครับผม เราไม่กลัวเฮ้ยมีมังกรด้วย <laughs> ดู stream อ่าเอ้ยอะไรวะเดี๋ยวขอดูก่อน เฮ้ยสอง สองสองแดง นี่สเปซโอเค ผมว่าผมเล่นสเปซดีกว่าสเปซเอ้ยสองสองอ่ะ สองสองนัดกับสเปซนะ เฮ้ยสเปซดีกว่า ผมว่าสเปซดีกว่านะสเปซดีกว่า อู้บนเขายิงกันเพียบเลย เราไม่ต้องห่วงครับเราเล่นตรงนี้ไป เราเจ็บไปนะครับผม เจ็บไปเจ็บไป ว่ายิงหัวโอเคเอาเอาปืนนี้ดีกว่ายิงหัว <laughs> เอาปืนนี้ดีกว่ายิงหัวเอาปืนนี้ดีกว่ายิงหัว จะจริงจะจริงจะจริง เอาไหมเอาไหมเอาไหมมา เย้หนึ่งหัวหนึ่งหัวหนึ่งหัว <laughs> อ่าตึงตึง ตึงจัดนึกจัด มาว่าเราจะได้กี่หัวครับ บอกแล้วผมสลัดอุ้ย อะไร มา เพื่อน เพื่อนเพื่อน มามามา <laughs> ตาย อัดตัวโอ้ไม่น่าเลยเล่นอัดตัว ไม่เป็นไรเพื่อนเอาไหมเอาไหม โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปสั้นนะครับผมไฮไลท์โดนอัดตัว